เอาละครับ แล้วก็มาถึงสกู๊ปแรกของรายการในวันนี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องราวปาร์ตี้วันเกิดของซุปเปอร์สตาร์สาวสวยอย่างอ้ำพัชราภา ซึ่งไร้เงาหวานใจคุณแอมพิธานนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนหน้านี้ภาระการตอบคำถามกับสื่อมวลชนตกเป็นของเพื่อนซี้รุ่นน้องอย่างเมพิชชนาธหลังจากมีข่าวลือว่าแอมพิธานสลัดรักซุปตาสาวอ้ำพัชราภาเหตุเพราะมีเรื่องระหองระแหงกัน
ไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ
ยังคลุมเครืออยู่เหมือนเดิมไหมคะพี่
ก็ห่างๆกันแล้วอะค่ะ
ถ้าห่างอย่างนี้ใช้คำว่าเลิกได้ไหมอะคะพี่อ้ำ
ก็จะใช้มันก็ดูแรงไปเนาะสำหรับที่แบบว่า เราแค่ไม่เข้าใจกันนะแบบว่าห่างๆกันไปอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
แถมยังมีข่าวว่าในวันเกิดสาวอ้ำนั้นจะมีหนุ่มแอมโผล่มาเซอร์ไพรส์ขอคืนดีแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆกับไร้เงาหนุ่มแอมปาร์ตี้วันเกิดนางเอกซุปตาถูกเนรมิตในร้านสไตล์วินเทจตกแต่งลูกโป่งและดอกไม้เต็มห้องซึ่งสาวอ้ำก็มาในชุดราตรียาวสีเขียวลูกไม้ดูสวยสง่าโดดเด่นสมกับเป็นเจ้าหญิงของงานจริงๆโดยมีเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่มาร่วมปาร์ตี้ในธีมสีเขียวล้นหลามอาทินักปั้นมือทองเอสุภชัยเมเฟื่องอารมณ์เมพิชนาธหนิงปณิตาไฮโซนัทชายอนันทวีปนาตาลีเจียรวนนท์ฟุกเกริกพลมัสยวณิชติ๊กกัญญรัตน์และปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะและในช่วงไฮไลท์ของงานนางเอกรักม้าหมาอย่างอ้ำก็ประกาศไม่รับของรางวัลแต่เปลี่ยนเป็นให้เพื่อนๆร่วมทำบุญแทนให้ของขวัญตนเองในครั้งนี้และจะนำรายได้ครั้งนี้ไปร่วมทำบุญให้กับมูลนิธิน้องหมาน้องแมว The Voice ที่จัดโดยเก๋ชลดาโดยเป็นเงินจำนวนทั้งหมด 191,500 บาทค่ะส่วนที่หลายคนลุ้นว่าจะมีหนุ่มแอมพิธานองค์โคสิทธิ์โผล่มาเซอร์ไพรส์เห็นทีต้องงาบแฮวเพราะดูจากรูปที่แท็กกันแล้วในงาน birthday ของสาวอ้ำไร้เงาฝ่ายชายและแม้จะไม่มีแฟนแต่ซุปตาอย่างอ้ำก็มีเพื่อนเยอะแยะมารุมเร้าปาร์ตี้ชะนีล้นส่งผลให้นางเอกหน้าบานแฉ่ง
ได้ดูสกู๊ปนี้พร้อมๆกับคุณผู้ชมนะฮะก็คิดนะฮะว่าพี่เอสุภชัยน่าจะมี Hermes ครบทุกสีแน่ๆเลยแซวเล่นนะครับผมคิดว่าอ้ำคงไม่ได้ต้องการอะไรมากนะฮะขอแค่มีเพื่อนที่รู้ใจนะครับมาสนิทสนมมาปาร์ตี้มาเฮฮากันแล้วก็ร่วมกันทำบุญก็น่าจะพอแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องราวของคู่รักดาราสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ